สำหรับประเทศที่เป็นประธาน Asean เพิ่งจะจบลงไปก่อนหน้ามาเลเซียก็คือประเทศเมียนมานะคะ ถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสเดินทางไปเยือนนครย่างกุ้งเมื่อ สอง ปีก่อนเทียบกับวันนี้ก็คงจะเห็นโฉมหน้าของย่างกุ้งที่เปลี่ยนไปอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าที่ผุดมากขึ้น โรงแรมขนาดใหญ่อาคารสูงๆก็เติบโตมากขึ้นนะคะ รถติดมากขึ้นด้วย ขณะที่การประกอบธุรกิจต่างๆ ก็เติบโตขึ้นราวกับดอกเห็ดทีเดียว ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเปิดประเทศเมียนมาและการเดินหน้าเข้าสู่ประชาคม Asean ค่ะ ติดตามรายงานจากคุณมณีนาถอ่อนพันนาค่ะ
หลังเปิดประเทศสู่โลกภายนอกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมียนมาเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน ทั้งการปฏิรูปประเทศที่ต้องขับเคลื่อน พร้อมกับการพัฒนาอย่างมีส่วนร่วม ศักยภาพด้านการค้าและทรัพยากรธรรมชาติของเมียนมาดึงดูดให้ต่างชาติเข้ามาลงทุน จุดนี้ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงตามเมืองใหญ่ๆ จากร้านค้าที่เป็นตึกแถวในพื้นที่เมืองย่างกุ้ง เริ่มเห็นเป็นศูนย์การค้าใหม่ที่มีโครงสร้างตามสมัยนิยม พร้อมกับสินค้านำเข้าจากต่างประเทศในหลายบริษัท การลงทุนเพื่อพัฒนาระบบการเงินจากธนาคารต่างประเทศ รวมถึงไทย บริการตู้ เอ ที เอ็ม ที่เริ่มเห็นกระจายไปตามแหล่งการค้าใหญ่ๆทั่วเมือง หรือจะเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์อสังหาริมทรัพย์ สร้างทั้งตึกสำนักงานและที่พักแบบครบวงจร รองรับภาคธุรกิจที่กำลังจะพัฒนาหลังเปิดประเทศ แม้ว่าเมืองย่างกุ้งนะคะจะกลายเป็นอดีตเมืองหลวงของเมียนมาค่ะ แต่ว่าเราก็ยังเห็นการพัฒนาและการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่มีการเปิดประเทศนะคะ ก็มีการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นจากไทยจากเอเชีย หรือว่ายุโรปอเมริกาที่สำคัญค่ะ เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือหลังจากที่มีการเปิดประเทศนั้น เราจะเห็นโชว์รูมรถหรูที่นำเข้าจากทั้งยุโรปและเกาหลีใต้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่สะท้อนถึงศักยภาพด้านการค้าของเมียนมา คือการเปิดโชว์รูมรถหรูจากทั้งในยุโรปและเกาหลีใต้ ธุรกิจนำเข้าที่เข้ามาลงทุนในเวลาใกล้เคียงกัน โดยเฉพาะรถยนต์จากเกาหลีใต้ที่หลายค่ายเริ่มเข้ามาตีตลาดในเมียนมาอย่างเข้มข้น ขณะที่ย่านการค้าอย่างตลาดโบจกหรือตลาดสกอต ขึ้นชื่อเรื่องหยก เครื่องประดับ และสินค้าที่ระลึก ตลอดทั้งวันจะพบกับบรรยากาศการจับจ่ายซื้อหาของนักท่องเที่ยว
Business also will be good soon and hope that.
Yeah.
<laughs>
Many customer from abroad
Yes, yes, that's the big change.
coming. Uh,
Before don't have a lot, but now a lot of customer from the foreign country comes.
so how do you see the change of Myanmar or Yangon after they open the country?
Full of foreigner. <laughs> Yeah.
Oh.
Yeah, it's good for your business.
Yes.
โอเค
<laughs>
ตอนนี้เราเตรียมรับมือกับลูกค้าจากต่างชาติยังไงบ้างคะ
ก็แบบลูกค้าก็มาเยอะมากค่ะ มาเยอะมากก็คือแบบก็ขายของได้เยอะมาก
วงการบันเทิงกำลังจะเป็นอีกธุรกิจที่ตีตลาดถึงกลุ่มผู้บริโภคชาวเมียนมา หลังจากการแสดงคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ครั้งแรก เอ็ม ที วี Exit Live in Myanmar จากศิลปินชื่อดังในระดับสากลเมื่อสองปีที่แล้ว หรือจะเป็นคอนเสิร์ตคาราบาวจากไทย วงเกิร์ลกรุ๊ป ทู เอ็น อี วัน จากเกาหลีใต้ ที่จะกระตุ้นกระแสบันเทิงต่างประเทศให้เป็นที่รู้จักของชาวเมียนมาในหลายกลุ่ม
နည်းနည်းပြောင်းလဲမှုတော့ရှိပါတယ်နိုင်ငံရေးပြောင်းလဲမှုတော့
องซอมินบอกว่าช่วงหลังๆ
အဲ ပုံမှန်တိုင်းလောက်ပါ ပဲနည်းနည်း နည်းနည်း ပြောင်းပြောင်း
ชาวเมียนมาจะรู้จักศิลปินจากต่างชาติมากขึ้น อย่างตัวเขาเองนอกจากจะชื่นชอบศิลปินชาวเมียนมาแล้ว ก็ยังเริ่มรู้จักดาราในไทยด้วย การเติบโตธุรกิจเหล่านี้ นอกจากจะต่อยอดการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน ไปสู่การลงทุนธุรกิจอีกหลายระดับแล้ว แต่การสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการลงทุนของเมียนมาจะนำมาพร้อมกับความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจจากหลายประเทศ ทำให้เมียนมาเป็นเป้าหมายการลงทุนในอันดับต้นๆของ Asean จากทั่วโลก มณีนาถอ่อนพันนา ไทย พี บี เอส รายงานจากเมืองย่างกุ้ง ประเทศเมียนมา